ถัดมาทางด้านนี้ครับ อีกหนึ่งสาวสวย สวัสดีฮะ คุณพี่ชื่ออะไรครับ
แอนนาค่ะ
พี่แอนนาสวยแบบนี้โสดไหมฮะ
คะไม่โสดค่ะ
โสดไหมฮะ ไม่โสดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเขาจะไม่ได้เข้างาน Bang Award ล้อเล่น พี่แอนนา Bang Award สองพันสิบสาม พี่มาเชียร์ใคร
น้องแกงส้มค่ะ
น้องแกงส้มแล้วคิดว่าเอ่อน้องแกงส้มจะได้เข้าชิงอะไรกับเขาไหมฮะปีนี้มีปะ
น่า มีสิทธิ์ค่ะ
มีสิทธิ์
ลุ้นอยู่ค่ะ
ให้กำลังใจแกงส้มหน่อยครับ
ก็ขอให้น้องแกงส้มแบบได้รางวัลแล้วกันค่ะ Boy of the Year ค่ะ
นี่แล้วมาคนเดียวเลยเหรอฮะพี่แอนนา
มากับแกงแฟนคลับแกงส้มค่ะ
อ่ะแล้วไปไหนกันหมดแล้วครับ
เดี๋ยวมาค่ะ
อ๋อเดี๋ยวมา
ค่ะ
พี่แอนนาเป็นพี่ที่ดีเลยล่วงล่วงหน้ามาเอาบัตรให้ก่อน
ค่ะ
วันนี้ป้ายไฟพร้อม
ค่ะพร้อม
โอเค ขอบคุณครับ มาถามคุณหมอบ้างดีกว่า สวัสดีครับนะฮะคุณหมอหิวไหมครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น คุณหมอ
ค่ะ
มาดูหนังไอรอนแมนหรือว่ามาทำอะไรครับ
มาดูดาราค่ะ
มาดูดารา มาดูใครอ่ะ มีดารามาด้วยเหรอ
มาดูแกงส้ม
ร้องเพลงแกงส้มได้ไหม
ไม่ได้ค่ะมาดู
ไม่ได้เหรอฮะทำไมถึงชอบแกงส้มครับ
มีความสามารถดี
วันนี้แกงส้มเข้าชิงด้วยมีอะไรอยากบอกแกงส้มบ้าง
อ๋อ
แกงส้มสู้ๆนะ เราเป็นกำลังใจให้ ป่วยก็มาหาเราได้ เดี๋ยวเราช่วยรักษา
ค่ะ สู้ๆนะคะ
ขอบคุณครับ
หาเช้าโชว์ค่ำ พลัส
และรางวัล Bang Award สองพันสิบสาม Boy of the Year ได้แก่ แกงส้มค่ะ
Boy of the Year.
แกงส้มธนทัศน์
โอ๊ยโอ๊ยอะไร อะไร
Boy of the Year.
แกงส้มธนทัศน์
สวัสดีครับเพื่อนๆหาเช้าโชว์ค่ำนะครับ ผมเวฟชูเพโชนะครับผมจะรายการในพอร์ต Bang Channel นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมมีหนุ่มคนหนึ่งหล่อมากๆนะครับ ซึ่งเขาได้เป็นผู้ชนะของ Boy of the Year Bang Award สองพันสิบสาม นั่นเองนะครับผม ซึ่งหนุ่มคนนี้เขาคือใครนะครับ วัยรุ่นทั่วประเทศไทยโหวตให้เขาคนเดียวเท่านั้นเองนะครับ นั่นก็คือหนุ่มแกงส้มนั่นเองครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงนะครับ
ได้ครับผม
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ ได้รับ Boy of the Year Bang Award สองพันสิบสาม ของเราครับ
ก็ต้องบอกว่าคือเราไม่คิดนะว่าจะได้ เพราะว่าแบบพี่ๆทุกคนที่ที่เข้าชิงเนี่ยเขาบอกว่าแบบเขาเจ๋งมากๆจริงแล้วก็
ครับ
คือไม่คิดว่า เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเราไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะได้รับ Boy of the Year ของของแบงค์เพราะว่าปีที่แล้วผมก็มีโอกาสได้มาร่วมงาน แล้วก็
ครับ
คือ Boy of the Year ต้องบอกว่าเป็นเป็นศิลปินที่แบบ โหเราว่าเขามีความสามารถมากแล้ววันนี้เราได้มายืนอยู่ตรงนี้อะฮะ
ครับ
ที่ที่เขาโอ้โหเป็นที่ที่แบบ Boy of the Year อะไรเงี้ยมันแบบโอ้โหผมไม่รู้จะพูดไงขอบคุณแฟนคลับมากๆขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบช่วยกันโหวตช่วยกันแบบ ต้องบอกว่ารางวัลนี้จริงๆ มันก็ไม่ใช่ของผมนะคนเดียวอะคือมันเป็นมันเป็นรางวัลที่ทุกคน ร่วมกันแล้วก็มอบให้กับผมฮะคือจริงๆแล้วรางวัลนี้เป็นของทุกๆคนขอบคุณแฟนๆมากๆขอบคุณที่อยู่เคียงข้างผมไม่ว่าชีวิตผมจะเดินไปแบบมันจะแบบแย่มันจะร้ายแต่ทุกคนก็ยังอยู่ข้างๆผมขอบคุณมากๆจริงๆครับ
โอ้โห ยังไงวันนี้ก็ยินดีด้วยแล้วกันนะครับผมกับหนุ่มแกงส้มนะครับ เป็น Boy of the Year ของ Bang Awards สองพันสิบสาม ของเราครับ